เพื่อนๆครับ เพื่อนๆเคยเป็นแบบพี่ไข่ตุ๋นไหมจู่ๆเนี่ยก็ลืมวันสำคัญของแฟนซะได้ จนทำแฟนเนี่ยโกรธพี่ไข่ตุ๋นซะงั้นน่ะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ช่วงนี้พี่ไข่ตุ๋นสบายแล้ว พี่ไข่ตุ๋นมีตัวช่วย นี่เลยนะครับแอปพลิเคชัน Memory Timer นั่นเอง แอปนี้เนี่ยสามารถสร้างรายการต่างๆ ที่เราอยากจะจดจำหรือว่าอยากจะให้เตือนความจำของเราได้ด้วยนะครับ อย่างเช่น วันเกิดคนสำคัญ วันครบรอบอนิเมะที่กำลังฉาย หรือว่าหนังที่กำลังจะเข้าโรงนั่นเองนะครับทำให้เราเนี่ยไม่พลาดโอกาสสำคัญต่างๆ อีกด้วยนะครับ คือดีสุดๆไปเลย ส่วนวิธีสร้างก็ไม่ยากเลยนะฮะ เพียงแค่กดปุ่มแดงตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ใส่หัวข้อที่เราต้องการจะให้เตือนความจำของเราเข้าไปนะฮะ อย่างเช่น ให้อาหารหมา เลือกหมวดหมู่นะครับ พี่ไข่ตุ๋นจะเลือกเป็นความรักก็แล้วกันนะครับ เพราะเรารักสุนัขนั่นเองนะครับผมทุกคน จากนั้นก็ตั้งเวลาแจ้งเตือนให้เรียบร้อยนะครับ พี่ไข่ตุ๋นจะตั้งเป็นเวลา8โมงเช้าถึง9โมงเช้าก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมเลือกวันที่ด้วย จะเอาเป็นวันที่ 5 ก็แล้วกันนะครับผมทุกคน นี่เลยแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม แถมเรายังสามารถตกแต่งให้สวยงามได้อีกด้วยเพียงแค่กดตรงนี้นะครับ เลือกเปลี่ยนธีมนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเลือกวอลเปเปอร์ที่เราชอบได้เลย พี่ไข่ตุ๋นจะเลือกรูปนี้ก็แล้วกันนะครับ นี่เป็นไง ความทรงจำของพี่ไข่ตุ๋นน่ารักมุ้งมิ้งไปเลยใช่ไหมล่ะ และที่สำคัญหน้าหลักของแอปเนี่ยเรายังสามารถเปลี่ยนวอลเปเปอร์ได้ด้วยนะฮะ เข้ามาที่ของฉัน กดเลือกที่รูปเสื้อนะครับ หลังจากนั้นเลือกที่พื้นหลังหน้าแรกฮะ เลือกวอลเปเปอร์ที่เราต้องการได้เลยนะครับ พี่ไข่ตุ๋นจะเลือกรูปนี้ก็แล้วกัน แล้วก็กดใช้งานทันทีไปเลยนะครับ แค่นี้นะครับหน้าหลักความทรงจำของเราเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่สวยมากๆเลยนะฮะ แล้วยังมีฟังก์ชันการแจ้งเตือนแบบรายชั่วโมงที่พี่ไข่ตุ๋นชอบมากๆด้วยนะครับทุกคน นี่นะฮะ สามารถตั้งเป็นนาฬิกาปลุกพี่ไข่ตุ๋นจะเลือกบ่ายโมงก็แล้วกัน นี่เลย กดเข้าไปปึ๊บ
บ่ายโมงแล้ว งีบหลับหน่อยดีไหม
เป็นเสียงพี่ไข่ตุ๋นด้วยนะทุกคน แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนเสียงแจ้งเตือนได้อีกด้วยเพียงแค่กดรูปเฟืองนะฮะ แล้วก็เลือกเสียงที่เราต้องการได้เลย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
6 โมงเช้าแล้ว นกที่ตื่นแต่เช้าย่อมจับหนอนได้ก่อนใคร
แถมยังมีฟังก์ชันเตือนการดื่มน้ำด้วยนะครับ ช่วยให้เราดื่มน้ำได้ตรงเวลา แก้ปากเหม็น แก้ท้องผูก แล้วก็ทำให้เราผิวใสอีกด้วยนะครับ มีประโยชน์มากๆเลยนะเนี่ย แล้วภายในแอปเนี่ยก็ยังสามารถให้เราได้ติดตามตารางฉายอนิเมะ ฉายหนัง ละคร หรือว่าตารางงานต่างๆของดาราที่เราชื่นชอบได้ด้วยนะครับ แค่นี้เนี่ยก็ทำให้เราไม่พลาดกิจกรรมที่น่าสนใจแล้ว แอป Memory Time มีให้ดาวน์โหลดทั้ง iOS แล้วก็ Android เพียงแค่เราเข้าไปใน Play Store หรือ App Store นะครับ หลังจากนั้นก็พิมพ์คำว่า Memory Timer เป็นภาษาอังกฤษนะครับ หลังจากนั้นก็กดติดตั้ง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว หรือว่าใครขี้เกียจพิมพ์ค้นหา พี่ไข่ตุ๋นจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดแอปนี้เอาไว้ข้างล่างนะครับ พี่ไข่ตุ๋นก็ใช้เหมือนกันนะ ทำให้พี่ไข่ตุ๋นไม่พลาดโอกาสสำคัญในชีวิตเลย เอาเลยครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับหายไปกัน 2 วันเป็นไงบ้างคิดถึงกันหรือเปล่าเนี่ยฮะวันนี้นะครับผมมีของใหม่มาอีกแล้ว GM ได้นำกิจกรรมนี้กลับมาให้เราได้เล่นกันด้วยนะครับผมนี่เลยนะร้านค้าโมโคนั่นเองคือจะมีของเก่าๆสวยๆเนี่ยกลับมาให้เราได้ซื้อได้จับจองเป็นเจ้าของกันแล้วนะครับผมนี่นะมีชุดสวยๆเพียบเลยนะครับนี่พี่ไข่ตุ๋นจะเลือกให้ดูกดป้าบเข้าไปตกลงนะครับนี่เลยนะหลังจากนั้นก็ให้เราหมุนวงล้อนั่นเองระยะเวลากิจกรรมเนี่ยก็คือวันที่ 5 ถึงวันที่ 11 มีนาเท่านั้นโอเคเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่านะครับผมทุกคน มาครับทุกคนเดี๋ยวเกมนี้เนี่ยเราจะมาเปิดปาร์ตี้กัน ปาร์ตี้นี้มีชื่อว่าปาร์ตี้ไก่นั่นเองนะ
ปาร์ตี้ไก่ไก่อะไร
ใช่แล้วนะทุกคนคือ
หมายถึงว่าเปิดเทคงี้ใช่ไหมเปิดเทคเปิดเทค
ไก่อะไรพี่
ใช่มา
ไม่มีใครเล่นอ่ะเออได้ ได้
Free Fire รถแห่ทุกคน ทุกคนเวทีอยู่ตรงนี้
ได้ๆๆอา
หนูลืมเปิดไมค์ปะเนี่ย
นี่เลยนะเวที
โอเคๆฮะ
ไหนอะ
โอเค
ป้า
คือ เอ้ยไปอยู่ข้างล่างทุกคนไปอยู่ข้างล่าง
เย้ข้างล่าง
อ๋อ
เดี๋ยวผมจะอยู่ข้างบน
อ๋อดีเจ
เต้นเลยเต้นเลยเต้นเลย
3 2 1เต้นแล้ว
<chuckles>
บรรเลงอา
let's go นี่
เฮ้ย <chuckles>
เอ้ ยตอนนี้มีคนวิ่งมา <laughs> เอาโอ้โห
มีดีเจเอ้ย <chuckles>
มาร่วมปาร์ตี้กับเราด้วย
เขามาเต้นด้วย
นี่ๆเฮ้ยมีน้องออกมาเต้นด้วยตุ๋น
ตรงนู้นก็เต้นกันใหญ่เลยนะทุกคนเอ้ย 5 คนแล้วทุกคน
เอ้ยอะ
น่ารักมาก
เอาเรื่องเอ้ยเขาเริ่มมาแล้ว
เอ้ยโคตรเฟี้ยวกดเทคกดเทค
มาน้องๆมาเต้นกันดีกว่า
พี่เขาเริ่มมาแล้ว <chuckles>
เออโคตรเฟี้ยว
เต้นเต้นเต้น
<chuckles>
เอ้ย heroic ว่าทุกคน
อืม
heroic ว่า
อะไร
เอ้ยพี่จัดการพี่
อะไรน้อง
พี่นุ้ย
จัดการ
น้อง
เอ้
น้องเอาเหรอ
เอ้ย
อืม
ย
โอ้โหเอาแล้วเขา
เอาเหรอ
ดู
ต่อสู้กันอย่าง
เอาเหรอเอา
ด้วย
ดุเดือด
ปาร์ตี้ไก่
เหรอฮะฮะ ฮะ เอาเหรอ
ปักธงเข้าไป
ซื้อไข่ไหมล่ะฮัลโหลนี่ไงทำไมทำไมทำไม
<laughs> เป็นไงล่ะปาร์ตี้ไก่ของเรา บันเทิงเลยมาถึงก็แบบมาถ่ายแหลงใส่เลยอ่ะ
นี่พนมมือกัน
คนชอบขิงแรงแดงอ่ะนะ
นี่
ใช่เอ้ยจริงๆเลย
อืม <chuckles>
เรากำลังเปิด Free Fire รถแห่อยู่ดีๆนะฮะทุกคนอะไรครับเนี่ย
ปั๊มถังเออ
เดี๋ยว
ปั๊มถัง
ปั๊มถัง
รู้ได้ไงเนี่ย
ร้องปั๊มถังทุกคนคือ
รู้ได้ไงเนี่ย
rank Grand เนี่ยกว่าเราจะเล่นได้เราแบบไล่ยิงแทบตายนะครับผมร้องว่าเราปั๊มถัง
อุ๊ยเขา ไม่พี่ที่เขารู้เพราะเขาก็ทำเหมือนกัน
<laughs> ให้ตายสิ อ๋อ
<chuckles>
เขาปั๊มถังเหมือนกันเหรอโอ้
เฮ้ยอย่ามาทำโชว์โถเอ้ย
ทำไมเขาต้องมาดูถูกเราด้วยครับเนี่ย
ขอสองถังถังเดียวไม่พอ
<laughs> เราวิ่งยิงแทบตายร้องว่าเราปั๊มถังทุกคน
ขอสองถังแล้วถังเดียวปั๊มไม่พอครับผม
ดูฟิน
ให้ตายสิ
นักเรียนเทคนิค
เรียกงูใส่เลยนี่แน่
เดี๋ยวดีเจเราหายไปไหน
ฮะ
เย้เปิดเพลงหน่อย
ครับพี่ว่าไงฮะ
ดีเจ ดีเจหาย
<laughs> โอเคได้เลยได้เลยโทษทีโทษทีโทษที
เย้เพิ่งแอค เย้
ดีเจหาย
ตายแล้วล่ะดิ
ดีเจแบบมัวแต่สนใจอย่างอื่นอยู่
แอคหน่อยเฮ้ย โอ้เพลงก็ไม่เปิดดีเจแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่เต้นกันแล้วเหรอทุกคนเต้นต่อเลยเต้นต่อเลย
เต้นอยู่เนี่ยเหรอ
โอ้โห นี่เงิน Free Fire รถแห่นะครับผมทุกคน คนนี้ก็แอคแรงใส่อยู่นั่นแหละปั๊มถัง <laughs> เดี๋ยว ไม่จบไอ้นี่ไม่จบ เอ้ย อะไรของเขาเนี่ยสงสัยว่าน้องเขาจะหลอนนะครับผมนี่เลยอย่าหลอน <laughs> เอ้าซะงั้น
อย่าหรอ
มีคนพิมพ์ขัดเฉยให้ตายสิ
ทำเหมือนกันอดีตถึงรู้
ทุกคนครับตอนนี้คือยังไม่จบนะฮะน้องเขายังแลกแองแอคแองทุยแอคแรงใส่ต่อนะครับผม
ไอ้
<laughs> ดูแล้วก็มีการมาหาว่าพวกเราเนี่ยปั๊มถังด้วยนะครับผมโอ้ยเห็นพวกเราแรงแกนหน่อยไม่ได้เลยนี่ครับบอกว่าปั๊มถังเฉยเลยผมรับไม่ได้อะทุกคนพี่ไข่ตุ๋นรับไม่ได้นั่น
<chuckles>
แย่จังเลยแย่จัง
ยังถ่ายอยู่อีกโถเอ้ย ไป
แย่แย่
ปักธงซะเลยเอ้ย
แย่
โอ้อันนี้ก็ปากจังเลยฮัลโหล
แย่จริงๆเลย <laughs> โอเคพร้อมมาทุกคนแก๊งไก่รถแห่
ไอ้ยะ
โอ้
แก๊งไก่รถแห่วันนี้เร็วที่เดิมเลย
มา <chuckles>
มาดู reaction ของคนในห้องนี้กันนะฮะว่าเขาเนี่ยจะมาเต้นกับเราหรือเปล่านะครับผมนะมาลุย
พร้อมละ
โอเค
ตืดตืด <chuckles>
เพลงปากกระป๋องปากกระป๋องโลซา
เพลงอื่นได้ไหมเนี่ย
เพลงอะไรครับเนี่ย
อืม
กระแสมันกำลังมาไง
แล้วตอนนู้นเขาไปเต้นกันอยู่คนเดียวอ่ะเขาไม่ยอมมาเต้นกับเราอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวเขาก็มาพี่เชื่อผม
เออมาแล้ว
จบแล้ว <chuckles>
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเริ่มมีคนมาแล้ว
เริ่มมาแล้วพี
มาเร็ว่มาเร็วเอ้าเอ้ย
เอ๊
<laughs>
มั่วนะฮั่น <chuckles>
เอาเรื่องเอาเรื่อง
เต้นตามเฉยมาทุกคน
มามั่วนะฮั่น
เอา
ลงมาข้างล่างลงมาข้างล่าง
ขึ้นมาบนเวทีทำไมเนี่ย เอ้า มาเต้นบนแท่นดีเจได้ไงเนี่ยไอ้น้อง
<chuckles>
โอ้
ไอ้ตุ่นข้างหลังก็เปิด
โหข้างหลังก็เต้นเต็มเลย
ข้างหลังเขาเต้นอะไรกันอ่ะ
อะไรกันครับเนี่ย
เออ
จบแล้ว
เพลงมันดังค่ะ
เพลงมันดังไปเหรอถ้างั้นเราก็เปิดเบาๆอะดิ
ใช่
เออเออนั่นแหละ
ช่างมันเถอะ <laughs> อะไรครับเนี่ย
ไม่ได้หาตั้งแต่หาเสียงเงียบเมื่อกี้
<laughs>
<laughs>
อุตส่าห์ปล่อยมุกกันเหรอ
หาเสียงเงียบเมื่อกี้
โอเคมาใส่เพลงเต้นต่อเต้นด้วยโอเค
เต้นด้วย
มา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 ทอ
โอเคน้องมาเต้นกันตรงนี้ดีกว่าทุกคน
Okay.
มาเต้นด้วยกันงานฟร
ใช่แล้ว
ี
อันนี้คณะไหนคะเนี่ย
คณะ คณะหมูกรอบ
คะ
<laughs>
คณะอะไร
คณะหมูกรอบ
ใช่
แฮ่
พาม
<chuckles>
ถึงโป๊ะ เฮ้ยคนมาเต้นกับเราเต็มเลยทุกคนดูดิ
อะไรวะ
Free Fire รถแห่นะฮะ
อ๋อรู้สึกได้ยินแล้วดูดิแต่ละคนตุนแต่ละคนยืนห่างกันมากเหมือนเต้นแอโรบิกอะ
อ๋อมันเป็นการเว้นระยะห่างพี่
<chuckles> โซเชียลดิ
โควิดค่ะ
คือ Social Assistant เนี่ยพี่
อะไร อะไรเฮ้ยทุย
เออเอ้ย
Social Distancing ไม่ใช่เหรอ
อ๋อแล้วไป
<laughs>
<laughs> โอ้เต้นกันเต็มเลยทุกคน
จบแล้ว
น่ารักมากเลยนะครับผมน้องๆห้องนี้
ไอ้
คือแบบเรามาเต้นรถแห่นะ
ใช้ชีวิตแบบ new normal
เอ้ยแน่นอนอยู่แล้ว
ช่วงนี้เป็น
ไอ้สองคนเนี้ยทำไมมันถึงมาอยู่บนเวทีกับดีเจล่ะเนี่ย
อ๋อแบบพวกรถบัมป์รถแห่ใช่ไหม
ไอ้แสดงว่ามันชอบขึ้นมาเต้นบนเวทีกับสาวๆเนี่ย
ประมาณว่าเออประมาณว่าใครห้ามเด่นกว่าเราอะไรอย่างงี้
วิธีหาเครื่อง
ใช่ เต้นกับแดนเซอร์ ผมว่าผมจะต้องปักธงแล้วล่ะทุกคน
<chuckles>
เอานะเอานะ
อะไร
<chuckles>
มา
ปักธง
ตึ้ง
เป็นไงเป็นไง
ไอ้ยะ
ไม่มีใครสนใจเลย
อืมตรงเขาเราแอะอีกแล้ว
<chuckles>
เงียบกริบเลย
โยโย่เขาโยโย่เขากำลังเต้น
โอ้โห
โอ้ยธงเขาน้องเท่อีกแล้วอ่ะ
มันอยู่ <chuckles>
ตั้งแต่ท่าเต้นนี้มาก็มีแต่คนเต้น
ขอตีไม่ไหวแล้วคันไม้คันมือ
<chuckles>
มีแต่คนแบบเต้นมันๆโอ้
โอเค
โอ้เกินไปอยากออกคลิป
นี่พี่หนุ่ยถ่ายหลังแกนด้วยนะครับผมทุกคน
กริป กริป
คลิป
แล้วน้องๆคนดูมีหรือยังครับผมไอ้ท่าที่ 299เพชรเนี่ยแล้ว
คลิป
GM เขาจะแจกฟรีนะครับผมเนี่ยมีหรือยังเอ่ยถ้ามีแล้วก็
โอ้แล้วใครมาเปิด
<chuckles> เต้นอย่างเดียว
พิมพ์บอกพี่ไข่ตุ๋นไว้ด้านล่างด้วยนะครับผม
<chuckles>
พี่ไข่ตุ๋นก็มีแล้วนะ <laughs> นี่นะฮะ
<chuckles>
<chuckles>
ตอนนี้พวกเขาก็ยังเป็นรถแห่อยู่
เต้นไม่สนใจโลกโจ๊ะ
โจ๊ะโจ๊ะ
โจ๊ะโจ๊ะ <chuckles>
โจ๊ะโจ๊ะเออ
โจโจที่แบบเขาทำส้มตำใช่ไหม
ตำโจ๊ะโจ๊ะ
ฮะ อ๋อแต่โจ๊ะเฉยฮัลโหล
ครับผมช่างมาเถอะมุกนี้
จบละ
เดี๋ยว
<laughs> ไม่มีใครหามุกผมเลยเนี่ย
ข้างบนข้างบนเยอะมากเลย
อันนี้
ส้มตำเหรอ
ข้างล่างเหลือสองคน
เขาไม่เต้นข้างล่างกันแล้วน้องจอยขึ้นมา
ข้างล่างเหลือสองคนฮัลโหล
เรามาเต้นข้างบนกันดีกว่า
เอาหาแฟนกันนะ
หาแฟนก็มา
ทำไมต้องมาหาแฟนอะไรตรงนี้ด้วย นี่ Free Fire ของเรานี่กลายเป็นผับไปแล้วอ่ะเนี่ยทุกคน นี่มันใส่ม่วนใส่ฮากันทั้งนั้นเลยนะเนี่ย พี่ตุ่นหม้อ
ไปเปิดเทคที่อื่นต่อ
พี่ไข่ตุ๋นหม้อ
เดี๋ยว พี่ยังไม่ได้หม้ออะไรเลย
พี่ไข่ตุ๋นหม้อ
มาว่าพี่เฉยเลยเนี่ยพี่ผิดอะไร
อืม
น้องน้องอย่าพูดความจริงสิน้องโอ้เก็บไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
พี่ไม่เคยหม้อใครน้องมาว่าแบบนี้ได้ไงเนี่ย โถเอ้ยจอยก็อยู่
หนูอย่าพูด
เอ้า
ผมดีเจ
ความจริง
เขียน
ไข่เค็มครับ
ดีเจไข่เค็ม
แต่ว่าพี่อะดีเจไข่ตุ๋น <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปห้องอื่นกันต่อเลยดีกว่าฮะ
อืมตึง
ขอวาร์ปใครได้บ้าง
ใช่ต้องเพลงอันนั้นนะคะพี่หนุ่ย
ขอวาร์ปใครได้บ้างอ่ะ
โอเคพี่
อะไรคะ
พี่หนุ่ยจัดพี่หนุ่ยจัดไป
หนุ่ยพี่
เขาขอวาร์ป
คนนี้เขาขอวาร์ปพี่
ไหนไหนไหน
คนนี้
ชามุย
พี่หนุ่ยบอกว่าเรามีวาร์ป
อ่ะเรามีวาร์ป
ใช่พี่หนุ่ยต้องพิมพ์ว่าเรามีวาร์ป <laughs> ครับผม
เรามีวาร์ป ยังไงต่อตุน
นั่นแหละ แล้วพอเขาตอบกลับเนี่ยพี่ก็กดวาร์ปออกหนีไปเลยออกห้องไปเลย
โอเค
จัดไป
ชามุย
ขอวาร์ปขอวาร์ป
ขอวาร์ปขอวาร์ปเอ้ยได้เลย
อ่ะ พี่บอกนะคอยดูนะ
<laughs> จัดไปพี่
คอยดูนะ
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 อ่ะขอวาร์ปใช่ไหม จึ๊บ <laughs> หายเฉย
เอาวาร์ป
<laughs> วาร์ปจริงๆด้วยโอ้โห
วาร์ปไหมล่ะ เอาอัดหน้าไปทีฮัลโหล
อะไรครับเนี่ย ข้างหลังถึงกับขำเลยอ่ะเมื่อกี้
อ่ะงงงงเฉย
วาร์ปของแท้
ยืนเอ๋อเลย
งงอยู่
วาร์ปจริง
stun อยู่นะฮะตอนนี้เจอวาร์ปเข้าไป วาร์ปของจริง <laughs> อย่างเอาอ่ะทุกคน
วาร์ปของจริง
พี่อะไรอย่างชอบเลย
จบแล้ว
<laughs> เฟิร์น เฟิร์นเฟิร์นลองบอกว่าเราก็วาร์ปได้ดิ
เราก็วาร์ปได้
เออลองดูลองดู เราก็มีวาร์ปนะ ถามจริง <laughs> อ่ะวาร์ปเลยเฟิร์น
สามสองหนึ่ง
จัดไป จึ๊บ <laughs> วาร์ปอีกแล้วโอ้โหวันนี้มีแต่คนวาร์ป แต่ไอ้นั่นก็บีบแตรเสียงดังเหลือเกินทุกคน
วาร์ป
โอเคฮะสำหรับวันนี้พี่ไข่ตุ๋นพี่หนุ่ยพี่จอยพี่เฟิร์นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไปแล้วทุกคนโอ้โห เสียงแตรอย่างดังเลย
Baby, shorty, where are you want to go? You in my mind, yes sir, you need to know. I'm so lonely เวลาที่ไม่ได้เจอ เธอเคยอยู่ข้างฉันเธอฝันของฉันไม่เกินมันโคตรจะดีเธอมาอยู่ตรงนี้ ต่อจากนี้มัน